สวัสดีครับผมมาดูบรรยากาศตอนบ่ายๆครับ บรรยากาศตอนบ่ายๆร้อนครับผม เข้าอยู่แถว สิงห์บุรี ร้อนครับตอนนี้ครับบรรยากาศร้อน คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรครับมาเนี่ยครับฝนไม่ตกแดดร้อนก็ถ่ายให้ดูครับผม มาดู แอร์เปิดแอร์สุดแล้วยังสู้ไม่ไหวครับผม แอร์ผมเปิดสุดแล้วครับ บรรยากาศร้อนมากนะครับ นี่ครับ เปิดจนแอร์สุดแล้วก็ยังสู้ไม่ไหวครับ บรรยากาศร้อนครับผม คอนเทนต์ผมก็ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ครับผมก็นี่ครับ สาระผมไม่มีครับเห็นแดดก็ถ่ายแดดให้ดูครับ นี่ครับ เห็นฝนก็ถ่ายฝนให้ดูครับผมเป็น เราอาชีพ โรงงานครับเป็นพนักงานแล้วก็ ขับรถ เห็นอะไรก็ถ่ายให้ดูครับ เห็นแดดก็ถ่ายแดดเห็นฝนก็ถ่ายฝนครับ ถ่ายแดด ให้ เอฟ ซี คนที่ติดตามดูครับใครติดตามผมแล้วผมก็ขอบคุณจากใจ สุดๆเลยครับผม ติดตามให้ผมได้พันคนไวๆครับผมอยากได้พันคนไวๆครับผม ใครติดตามผมแล้วผมก็ขอบคุณจากใจจริงๆครับผม นี่ครับ มีแต่แดดครับ คลิปผมไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครับผม ไม่ค่อยมีสาระครับขับรถไปเจออะไรตรงไหนก็ถ่ายให้ดูครับอันนี้เห็นแดดก็ถ่ายแดดให้ดูครับ ไม่ค่อยมีอะไรครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่หน้ารถ ยี่สิบชั่วโมงนะครับอีกสี่ชั่วโมงกินข้าวไว้เดินลงกินข้าวครับ ขับรถทั้งวันทั้งคืนก็ถึง เชียงใหม่ก็ถึง ถึงเชียงใหม่ก็นอนทีเดียวครับพอออกจากกรุงเทพแล้วครับ มี แดดแรงครับวันไปฝนตกครับวันกลับนี่แดดแดดนะครับ แดดแรงครับผม คอนเทนต์ผมก็มีแค่นี้ครับท้องฟ้า คอนเทนต์ผมไม่มีอะไรครับ ท้องฟ้ามีแต่ เหมือนฝนจะตกหรือว่าอะไรอะ คอนเทนต์ผมก็ คอนเทนต์ผมไม่มีอะไรครับคอนเทนต์ผมก็อย่างนี้ครับ คลิปผมถ้าใครชอบ ก็ พิมพ์มาบอกก็ได้ครับใครไม่ชอบก็บอกผมก็ได้ครับผมจะได้ปรับตัวเจ้าของครับปรับตัวทำคลิปครับผม ใครที่ติดตามผมแล้วดูผมแล้วก็ถูกใจก็กดติดตามครับผม ผมก็ขอบคุณจากใจนะครับ คอนเทนต์ผมไม่เยอะครับคอนเทนต์ผมขับรถไปผมก็เห็นอะไรก็ถ่ายให้ดูครับ แต่อันนี้ก็จะถ่ายบอกครับอันนี้ก็อันตรายครับนี่สายบรรทุกเราก็วิ่งซ้ายไปอย่างเดียวครับ ดัน คอนเทนต์ผมก็มีแค่นี้ครับผมผม ไม่มีเวลาไปทำคอนเทนต์เหมือนคนอื่นครับเพราะเราเป็น เราทำงานโรงงานนะครับกินพนักงานหลายวันเราก็ต้องทำมีอะไรเราก็ต้องถ่ายให้ดูอย่างนี้ครับ คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ทำคอนเทนต์ ไม่มีไปทำคอนเทนต์อะไรให้ดูครับผม นี่ครับ ฝากคนติดตามผมด้วยนะครับใครติดตามผมแล้วก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้ครับ ฝากด้วยครับ คนที่ติดตามผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับผม ฝากคนติดตามด้วยผม ไม่ได้ถ่ายคลิปอัพคลิปอะไรก็นี่ครับมาเห็นแดดก็ถ่ายแดดให้ดูครับ เห็นแดดถ่ายแดดเห็นฝนถ่ายฝน เออเยอะนี่ครับคนนอนหลับอยู่นี่ครับ แดดแรงครับ แดดแรง จนผมเปิดแอร์เต็มที่ เปิดแอร์เต็มที่แล้วยังสู้แดดไม่ไหวครับ แดดแรงก็ไม่ค่อยดี ฝนตกก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันครับผม ไม่มีอะไรครับ ผมมาถ่ายแดดให้ดูครับผม คอนเทนต์ผมก็มีแค่นี้นะครับผม ใครชอบก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมขอบคุณจากใจจริงๆครับ หรือว่าใครเห็นผมอยู่ไหนก็บีบแตรทักทายได้นะครับผม อยู่บนถนนด้วยกัน บีบแตรทักทายเผื่อผมรู้ผมก็จะซื้อของฝากครับ ซื้อเครื่องดื่มฝากให้ครับ น้ำเปล่าก็ได้ครับ มีครับ ขอบคุณจากใจครับ เผื่อไปเจอกันที่ไหนก็ทักทาย บีบแตรทักทายกันครับผม มาหาพี่น้องหาญาติมิตรใน YouTube ครับ มาหาพี่น้องกันในใน YouTube ครับ พี่น้องคนไหนรักผมชอบผมก็กดติดตามผมด้วยนะครับผม ผมอยากมีคนติดตามพันคนไวๆครับ ใครติดตามผมไปแล้วก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็บอกผมด้วยนะครับผม ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเฮงๆปังๆหกล้านไม่ต้องเอาครับมันน้อย เอาสิบแปดล้าน เอาหกสิบล้านไปครับ ใครติดตามแล้วก็จะปังปังปังให้เฮงเฮงปังปังนี่มีทุ่งนาทุ่งอะไรให้ดูบรรยากาศก็ดีเหมือนกันครับ นี่ครับ บรรยากาศผมก็คอนเทนต์ผมไม่มีอะไรครับ ใครชอบผมก็ติดตามนะครับ บางทีอาจจะไม่มีสาระครับคลิปผม เห็นถนนเห็นป่าหญ้าเห็นถนนไม่ดีผมก็ถ่ายให้ดู เป็นลูกคลื่น เหยียบไปมีลูกคลื่น เราก็ผมก็ถ่ายให้ดูครับผม นี่ก็ไม่มีสาระอะไรครับ ใครไม่ชอบผมก็ติเตือนผมได้นะครับผม คลิปผมไม่ดีก็คอมเมนต์บอกผมก็ได้ครับ ผมจะได้ปรับปรุงนะครับ แต่อันนี้ก็ดูบรรยากาศร้อนร้อนครับผม บรรยากาศสี่โมงเย็น ไปไหนก็พกร่มพกหมวกไปด้วยนะครับ หรือมียาดมติดกระเป๋าไว้ก็ดีนะครับ เผื่อเป็นลมแดดกันนะครับผม อันนี้ผมเป็นห่วงจากใจจริงๆครับผม ครับ ดูบรรยากาศแดดนะครับ ใครชอบคลิปนี้ผมก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมเยอะๆด้วยครับ กดติดตามให้ผมเยอะๆด้วยนะครับผม ผมขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับผม